ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับอยู่ในช่อง AMKz นะครับวันนี้เรามาอยู่ใน map Mimic นะครับ The Mimic นะครับทุกคนนะวันนี้เรามาอยู่กับน้องๆนะครับวันนี้มาอยู่กับน้องศิลป์แล้วก็เพื่อนออฟแล้วก็เจ้าเบรกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย่เย่เย่โอเคทุกคนสงสัยที่วันนี้เราจะมาทำอะไรฮ่าฮ่าเราจะมาล่าท้าผียังไงล่ะ เฮ้ย ใครบ้าจะไปกลัวผีใช่ไหมออฟ
โอ้
ไม่กลัว
โห
คำว่าผีเนี่ยไม่มีอยู่ในสมอ
สุดยอดไปเลย
ง
ไปเลยไปตามมา
เฮ้ยอ๋อมันมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
โอเคครับก็เรามาอยู่ใน
ใช่
chapter 1นะครับทุกคนสวัสดีครับ
chapter หนึ่ง
โอเคเฮ้ยเราหาใครไม่เจอเลยอ่ะ อยู่ไหนกันน่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ออฟ
รอผมก่อนพี่ผมยังอยู่หน้าคา
ใจเย็น
ไปเร็ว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 หนีเร็วหนีไปเร็วทุกคนเร็วไปเร็วทุกคน
เฟ่อยู่เลย
อ้าวไม่มีไฟฉายกันเหรอ
มันต้องตามไกด์พี่ไกด์
อ๋อเฮ้ย
ไม่มีไฟฉายกันเหรอ
ไกด์อยู่ไหนไกด์ผู้หญิงอ่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะให้คุณเบรกนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณเบรก อธิบายเรื่องสถานการณ์ครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ chapter 1นี่คือมีอะไรบ้างคุณเบรกครับเล่าเหตุการณ์นะครับว่าที่เราอยู่เนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
ก็ไม่รู้อะไรเลยพี่มาถามผมได้ไง
ตรงนี้ประตูล็อกอะ ต้องไปหากุญแจก่อน
ประตูล็อกเราไปไงอ่ะ
ฝั่งนู้นหรือเปล่า
เขาให้ไปภูเขา
ฝั่งนี้หรือเปล่า
ใช่
หรือเปล่า
ต้องไปดู
นี่ไงเขา
ต้องไปดูตัวแรกอะ
ไอประตูแรกอ่ะไม่ใช่ประตูนี้สิประตูนู้น
ใช่หรอไปประตูไหนอ่ะ
อันนี้เหมือนประตูลับอะ
ประตูนี้ไงไม่ใช่ประตู
อย่าวิ่งเยอะนะพี่เดี๋ยววิ่งหนีผีไม่ทัน
อันนี้ก็ต้องการกุญแจเหมือนกัน
เอ้าแล้วไกด์เราหายไปไหนอ่ะ
มี stamina นะพี่อย่าวิ่งเยอะอย่าวิ่งเยอะ
คุณเบรกครับคุณเบรกครับ
ครับครับ
อันนี้คุณเบรกตอนนี้ไกด์เราไปไหนครับ
ไม่รู้ครับหลงทางเข้าไป
ไกด์หาย
อยู่ข้างหน้าไงพี่
น่าจะข้างหน้าแล้วเปล่า
เรามาไม่ทันหรือเปล่าไกด์ไปก่อนเราอีกมั้ง
เบรกแกอยู่คนเดียวนะ
ผมดูทรงแล้วเราต้องอ้อม
ไม่
เนี่ย
เราต้องอ้อม
ยังไง
เรา
เพราะ
มันก็มี
ต้องอ้อม
ดูทรงแล้วตรงนี้ไม่น่ามีอะไรเลย
ทางไปด้านหน้าไม่ใช่หรอ
ใช่มันมีทางไปด้านหน้าอยู่
คุณออฟครับคุณออฟตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ไหนครับ
ตาม
โอ้ดูทรงแล้วผมว่าน่าจะเป็นสถานที่บ้านร้างนะเนี่ย
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันครับเรา
มันใช่บ้านเหรอ
ดูรอบๆดู
สี่คนมาทำอะไรกันครับเนี่ย
นี่มันห้างไม่ใช่เหรอ
เราจะมาตามล่าหาผีครับถ้าเราเจอผีเราต้องวิ่งหนีครับ
โอ้โหคลิปออกคิดว่าใส่เดี่ยว
เฮ้ย ตรงนี้มันเฮ้ย
<laughs> มันล็อกอ่ะ
เออเปิดได้
เฮ้ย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 เข้าไปก่อนเลยครับผมให้นำไปก่อนเลยครับเข้าประตูเลยครับ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเจอเลย เดี๋ยวผมเอง ทุกคนดูผมนะครับทุกคนดูผมทุกคนจงดูผม
<chuckles> อาครับผม
เพียงแค่คุณดูผม
ผมดูอยู่ครับ ครับผม
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเออ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
โอเคพี่โอเค
ดู ไว้ดู พี่มองอยู่พี่มองเดินตามพี่มา <laughs> ติดอะไรติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะ
Object
พี่ผีข้างหลังผีอยู่ข้างหลัง
ตามมา
ประตูประตูประตู
เขาดูทรงเหมือนเขาจะให้เราตามหาคีย์นะครับ
อ๋อเขา ใช่เขาบอกว่าเดิน footstep อ่ะเขาบอกให้เราเดินตามรอยเท้าไปเอ้ยจะบอกนี่เปิดได้อ่ะ
อุ๊ย
เปิดไงอ่ะเอ้ย
กดคลิกกดคลิกกดคลิกเปิด
จริงๆมันต้องมีไกด์รอเราอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ
เราสามารถ เราสามารถกดชิปวิ่งได้
ใช่ไหม
อ๋อนี่คือสนามบาสเหรอ
นะ
แม่
ถ้าผมจำไม่ผิดนี่กด F นี่น่าจะเปิดไฟฉายไหม
ตามรอยเท้าพี่เดี๋ยวหลงนะมานี่รอยเท้าอยู่นี่รองเท้าอยู่นี่
เฮ้ยไม่อันนี้คือสนามบาสใช่ปะ
ใช่แหละ
เออล้างกันนะเนี่ยอันนี้อุ้ยโรงเรียนปะวะใช่ปะ เหมือนโรงเรียนเลยมีแบบมีสนามบาสอ่ะ
ใช่ใช่
อุ้ย
<laughs> สะดุ้งหมดประตูเปิด
อันนี้เราออกมาข้างนอกที่เดิมไหมเราออกมาข้างนอกที่เดิมปะ
ใช่
เขาบอกว่าให้เขาบอกให้เราตามรอยเท้าไปเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ใกล้ๆที่เดิม
เอ้ย
ตามรอยเท้า
เนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เราอยู่ข้างในแล้วตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้ว
ใช่ใช่ เนี่ยอันนี้ก็คือสระน้ำมันเป็นสระน้ำเอ้ยมันเป็นยิมปะ
สนามโรงเรียนอะลง
เป็นยิมหรือเปล่าเนี่ยมันมีป้ายนี้ด้วยเฮ้ย
สนามโรงเรียนเฮ้ย เอ้า
ก็เหมือนยิมมากกว่า
มันสุดแล้วประตูนี้หรือเปล่า
มัน เฮ้ยยังนี่ตรงนี้มีรอยเท้า
อ๋อเอ้ยแป๊บนึง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อย่าเข้าไปนะ
โอ้โห
เออมันไม่ค่อยจะดี
เอาตกใจ
อ่ะแป๊บนึงนะเรามา
เท่าไหร่
เลย
จ้ำจี้มะเขือปอแปะดีกว่าไหม
อ่า
ว่าใครจะเข้าไป
ไม่อะ
ไปเข้าไป
กันเหรอ
ไม่อะทำไมอะ
นะพี่ดำเองจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรือออกแอน
เดี๋ยวนับตัวเองด้วยดิ
อาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่านั้นเองเบรกไปเข้าไปเลย
ผมว่าพี่ออมชัวร์เลย
ไอเบรกไป
เดินหนีอะ
เฮ้ย
ครับ
ไม่ใช่ผม
เฮ้ยเขาอุ้ย
อุ้ยโอ้โหเฮ้ย
พี่ดูตรงกำแพงดิพี่
ขอโทษ
โอเคไม่เป็นไรอุ้ยอะไรอ่ะ เขาบอกว่าอะไรอิดอะไร
โอ้ย
smell เลยนะ
อิสมอปะ
มันเล็กแต่ มิว
มันเล็ก
It's smell
ว่าเล็กอีก
ห้องเล็กมาก
smell ไม่
ประมาณเนี้ย
เลยเหรอ
มันเล็ก
small คือเล็ก It's smell คือกลิ่นน่าจะกลิ่น
กลิ่น
นี่ไงกลิ่นถังขยะเนี่ย
เนี่ยกลิ่นขยะหรือเปล่า
อ๋อน่าจะใช่แล้วผม
แล้วเมื่อ กี้เห็นว่า smell
ไปผิดเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้แล้วไอ้นี่มันเกี่ยวอะไร ไอ้แมวอ่ะ
โอ้โหเอาซะตกใจเลยเสียงยุงอ่ะ
ไหน ไหนพี่
เฮ้ยอ๋อทุกคน ผมปิดเสียงไว้อยู่เปิดเสียงก่อนเฮ้ธรรมดาผมปิดเสียงอะผมบอกเอ้ยอันนี้ไง it smell it here
เออ มองกระดาษตรง กำแพงดิ
ไอ้ประตูปิดประตูปิดประตูปิด
น่ากลัวมาก
เราต้องเดินไปโน่นอ่ะ
ก็มีตัวกระดาษ
ไป
เดินตามรอยเลือดไปอ่ะมันยังไปได้อีกอ่ะ
เดี๋ยวพี่นำเองเดี๋ยวพี่นำเองไม่ต้องห่วงพี่นำเอง
ตกใจเลย
ดูพี่ดูพี่ดูพี่ไปเบรกอุ้ย
แล้วมันเป็นที่บูชายัญอ่ะ
เทียนมีเทียน
เอ้ยเขาบอกว่า found the key ปล่อยให้อ๋อหยิบ key มาใช่ใช่เขาบอกเจอ
เจอคีย์เหรอ
key
มัน
โอ้
เก็บไงอ่ะ
ข้างหลังมันมีอะไรอยู่
เอา
อ๋อเก็บ key มาแล้วไปกัน
ผมเหมือนจะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
กด R กด R
แล้วเขาบอกว่า
เอ้ยกดคลิก
head back to
เสียวหลังกันไหมพี่
เริ่มชักเสียวหลังแล้วว่ะ
จะเปิดประตูนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้แค่ดูเดินมาดู
อย่าบอกนะประตูนั้นน่ะ
ใช่ไงเราต้องกลับทางเดิมแล้วสัมผัสได้เหมือน
อันนี้ไม่ได้
สัมผัสได้เหมือนเราจะได้เจอบางอย่าง
พี่โดดน้ำได้ไหม
เรากำลังจะเจออะไรบางอย่างรู้สึกเลย
ไอพี่ผมว่าเราต้องเขียนคำเตือนไว้หน้าเกมแล้ว
เออพี่ออมอย่ารีบวิ่งดีกว่าเราเก็บ stamina ไว้ดิ
stamina มีหมดด้วยเหรอเห็นวิ่งตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลยเนี่ย
ใช่สีเขียวไงเดี๋ยว
มันไม่หมด
ข้างล่างไงพี่
กดชิปดิ
มันไม่หมดก็จริงแต่มันมีขีดจำกัดไง
หลอดสีเขียวอะพี่ เดียวหลอดสีเขียวข้างล่าง
คือเราวิ่งเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องรออยู่
ไหนอะไม่เปิดได้เลย เออ
ส
ข้างนอกี
เขียวล่างจอพี่เห็นไหมนั่นแหละ
ข้างนอก
stamina
ข้างนอกเหรอ
ข้างนอก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
สีเขียวไอ้หลอดสีเขียวอะ
อันไหนอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้เหรอ
ข้างนอก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ใช่อันนั้นพี่คือเราต้องกลับทางเดิม
อันนี้ก็จะเปิดอย่างเดียวเจอประตูก็จะเปิดอย่างเดียวเลยอ่ะ
ลองเปิดนี้ได้ไหมเนี่ยลองเปิดนี้ได้ไหม
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียววาบเสียววาบ
ไม่ใช้ได้
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ก็ต้องกลับ
เออ
ลองกดคลิกอะไรกดทุกปุ่มเลย
ไม่ ถามก่อนมันกดเปิดประตูไงพี่เหม็นเปิดได้
กดคลิกซ้ายไงกดเมาส์ปกติ
นิ้ว
ไม่ได้
เลย
นิ้วรีบมาเหอะเริ่ม
ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปห้องอื่นนะ ใครก็ได้นำทีดิ
ห้องเดิมผมว่าน่าจะห้องเดิม
ได้เลยอ่ะ
น่าจะทางเดิม
ตัวนี้เปล่า
เปิดทุกประตูอ่ะเปิดทุกประตูอ่ะบอกเลย
เฮ้ย
ได้
ประตูนี้ใช่ไหม
อะไรอ่ะ The door is locked
ออกประตูแล้วอุ้ย
อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้
ไม้
เสียงลมชัดเลยว่าน่าจะอยู่ตรงเนี้ยแหละ เพลงมาแล้วเพลงมา
เรา
แกวะดิ
สัมผัสได้เราสัมผัสได้
เฮ้ยเขาบอกว่าอะไรอ่ะ object อะไรอ่ะ อ๋อกดน้ำโอเคอยู่วะ
ป้า
เริ่ม
เอ้ยแป๊บนึง
เราอย่าไปมองทางอื่นนะ
เราต่อแถวเราเดินต่อแถวมานี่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 ต่อแถวก็ต่อแถวก่อน
หลังหลังหลังพี่ออมพี่ออมนำพี่ออมนำ
หลัง ดูก่อนเดี๋ยวพี่เช็คก่อนเดี๋ยวพี่เช็คให้เดี๋ยวพี่เช็คให้โอเคปะเฮีย เขาดู
เอาต้นไม้แดงก่อนเลยเอาต้นไม้แดงก่อนเลย
วันนึงเดี๋ยวพี่ก็ค่อยๆเช็คก่อนค่อยๆเช็ค
โอเคโอเคโอเค
ไม่มีหรอกพี่ไปตรงต้นไม้แดงอยู่หรอก
ทำไมเสียงมันใกล้ตรงต้นไม้แดงจังวะ
เริ่มชักไม่ดีแล้วเนี่ย
อืมเรื่อย
เราเปิดเรากด Ultimate F4 อ่ะ
ๆกดกากบาทออกทันทีทันใดเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยดิ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอยู่หลังกันทำไมเล่าเฮ้ย
เฮ้ย
เขาเข้ามาพร้อมกันเฮ้ยบอกว่า
มีรูปด้วย
beautiful เหรอ beautiful but what
อันนี้เหมือนผีอะไรสักอย่าง
wood ซากุระอ๋อมันเป็นต้นซากุระใช่ไหม แล้วก็มัน
อันนี้เหมือนผีในตำนานอ่ะ
ใช่คือเขาบอกว่า
ทุกคน
อันเนี้ยมันเป็นต้นซากุระเว้ย
อ่าใช่ต้นซากุระถูกต้อง
ต้นซากุระ อะไรอะไรอะ doing here doing here คืออะไร
สวยงามแต่ แต่
เขามาทำอะไรนะ
แต่ทำไมต้นซากุระมาอยู่ตรงนี้
ทำ มาทำอะไรตรงนี้ doing here
ก็คือทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ ตาม
ทำไมรูป
ใช่ใช่
ภาษาอะไร
มันมาอยู่อย่างนี้หรอทำไมเธอมา
มา
ไม่
อยู่อย่างนี้
เอาง่ายๆคือต้นไม้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงถูกป่ะ
หมายถึงต้นไม้อะ
ปัด
ความหมายของมัน
what อ๋อ
สัมผัสได้ถึงบางอย่างที่กำลังจะเปิด
แต่ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ทำไมต้นซากุระมันอยู่ตรงนี้ประมาณนี้
Beautiful
มันแปล ว่า
Beautiful by What World อะซากุระ
Beautiful
สวยงามมากแต่
แค่มันสวยนะ Beautiful มันก็เขียนอยู่เนี่ย
ใช่เอ้ย
ว่า
อู้
ห้องน้ำ
มันกระพริบด้วยอ่ะ
ผีห้องน้ำ
เด็กไฟก็เป็นใจคอ
มันกระ
กูว่าผี
ไม่ดี
พริบด้วยบนห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำ
มันมีโน้ตอ่ะมันมีโน้ตอ่ะ
มีเราทำไงอ่ะทำไงเฮ้ยทำไง
ไปอ่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปพี่เอาพี่เอาผู้กล้าผู้กล้าพี่ก็
เข้าไปเลย
พี่โอมันกระพริบ
เอาผู้กล้าผู้กล้า
ตามเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามไปเลย
ตามแน่นอนพี่ต้องเปิดแล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
ตามอยู่ตามอยู่อะไรอ่ะ
นี่คืออะไร
กูตอนนี้กูเริ่มชักไม่เห็น
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ผีแล้วกูเห็น
She like to
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
medic มันบอก เฮ้ย
เสียงอะไรในห้องน้ำอ่ะ
เอา
ไอเป้ไปช่องน้ำดิเอ็มนักขุดซ่วมมาไปดิเข้าไป ไปเร็ว
ได้ยิน ได้ยินเสียงลมหายใจเหมือนกันวะใน
ไอ้
ห้องไม่ห้องกลางก็ห้องขวา
นี่มันบอกว่า อุ้ย
เนี่ยโอ้โหเสียงมันใกล้มากด้านซ้ายสุดเลย
อุ้ย
ซ้ายสุดเลย ได้ยินเสียงซ้ายสุดเลยเนี่ย
เอาลองเปิดดิมันเปิดได้นะ
เดี๋ยวมันพี่สินไปอยู่ไอ้ตรงนั้นพี่สิน
มันเปิดไม่ได้เลย
พี่ดู Discord ดิ
พี่สินอยู่อย่างไกลอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ไปเอาแล้วอะไรอ่ะมันบอก I must be
ไอสวัสดีอะ
เลยอะ เอ้ยมันนี่เลออนเขาชื่อเลออนเหรอเนี่ย
คุณลีออน
เลออน
ลุกเข้าไปได้มันทะลุเข้าไปได้ไม่ต้องเปิดเลย
ลีออนเหรอ เขาบอกว่า she like to medic team หรอเขาพูดถึงเราหรือเปล่า
โอ้ยอย่าบังกันส
โอ้ยจะดันทำไม อ่านข้อคิวาม
อืม before อะไรวะ
เชื่ออะไร
before it too late
He like to mimic them be considered
I must be จริง
turn back
ไม่มีอะไรนะ
ไม่รู้อะไม่ได้อ่านอะไปห้องอื่นต่อดีกว่า
ว่าน่าจะไม่มีอะไรแหละ
ดูเลย
เออน่าจะไม่มีอะไรแหละห้องสุดท้าย
กลับไปก่อนที่มันจะสายเกินไป
ห้องซ้ายน่ะ มันมีห้องซ้าย
กลับ
โอ้โห
อีกห้องหนึ่ง
โอ้ความหมายของมันเหมือนมันให้เรากลับ ทางเดิมไหม
The Mimic
โอ้โห
เห็นปะ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ไปไปนี่นี่นี่
เฮ้ย
เห็นแต่เสื้อว่ะ
อ๋อเป็นไอ้นี่นี่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่เป็นนะอ๋อ
ห้องเก็บของห้องเก็บของ
ห้องเก็บของใช่
ใช่พวกกระโปรงกระเป๋าน่ะ
เราไปฉากที่ผมรู้สึกใจคอไม่ดีวะ
แล้วนี่มันเป็นกระเป๋าแบบ
อ้าวเนี่ย
ของเดียว
กระเป๋านักเรียนปะ
อ้าว เดี๋ยวไม่มีไฟฉายเหรอแต่ทำไมนี่เห็นสว่างอยู่คนเดียวเนี่ย
มีพี่มีมันมีต้นตัวไปฉายต้นตัว
เออนี่ก็เห็นไฟฉายนะ
นี่ผมมีนะผมมีนะ
กด F ไงไฟฉายส่วนตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ไม่รู้
เสียง
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเสียงซ่าเลยสัตว์เสียง
ได้ยินเหมือนกันใช่ปะ
เออ เออ
งั้นโอ้หลุดเป็นชุดเลยหลุดคำหยาบเนี่ย
อืม
ผมบอกเลย
ถ้าเขา
ตามมาตามมาเร็ว
พี่ออม เดี๋ยวพี่ออมต้องไปเซ็นเซอร์คำมหาศาลเลย
ค่อยๆไป ค่อยๆ
อะไรมันมีมันเป็นอุ้ยมันมีประตูต่อไปว่ะเช็คเช็คเช็คหน่อยเช็ค
รอบนี้
เฮ้ยมันมีสองประตูอ่ะมันมีสองประตูอ่ะ
แบ่งคนละสองแบ่งคนละสองแบ่งคนละสองใครไปพี่
จะดี
ขวาร้าย
ใคร
เหรอ
ซ้ายดี
ไปพี่
ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้าย
ขวาร้าย
พี่ขวา
ไปด้วยกันหมดเลยไปด้วยกันหมดเลย
อ๋อเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นห้องเรียนซ้ายสุดเป็นห้องเรียนซ้ายสุดเป็นห้องเรียน
จะได้รู้เนื้อเรื่องไปพร้อมกันไงพี่
เอาไปห้องเรียนก่อนพวกเราไปห้องเรียนเอ้ยไอออฟ
เรา อะ
จะได้รู้
เอ้ยเราไปด้วยกันก็ได้ปะเฮ้ยเขาบอกว่า
ว่า ไปฝั่ง
I should
I search the room for the
room for a key เหรอ
หาคีย์เหรอหาคีย์อีกแล้วเหรอ
เขาบอกอ๋อต้องการ key มันไม่มีอ๋อนี่ไง key เฮ้ยเฮ้ยมันวางงั้นมันดูแปลกๆว่ะ
มัน
แปลกสุด
เหี้ย
มันดูแบบ
มันแปลกจริงด้วยมันแปลก
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมีเสียง
จริงๆ
หยิบประตูหยิบ
เสียง
เฮ้ยไม่ออกไปไม่
ประตูหยิบ
หนีหนี
ออก
หยิบ
ไปเร็ว
ไม่ออก
ไปเร็ว ไปกันตะกุระปลอดภัยตะกุระปลอดภัย
เฮ้ยเสียงโอ้โหเสียงมันโอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ไฟกระพริบไฟกระพริบห้องน้ำ
เอามันกระพริบอยู่แล้วพี่
มันกระพริบอยู่แล้ว
อยู่แล้วก็ แล้วทำไมเมื่อกี้เราไม่หยิบ
ระแวงไปหมด
เฮ้ยทำไม
ระแวงไปหมด
กุญแจก่อนออกมา
ทำไม
เสียงอะไรอ่ะ
ทำไมเสียงมันบิ้วมาอย่างนี้วะ
ก็มันอยู่ข้างหลังเราอ่ะ
เฮ้ยพี่ออมพี่ออมทำไมตรงนั้นไฟติดพี่ออม
ไหน
ไหน
ตรงนู้นห้องนู้นไฟกระพริบเว้ยตอนเราไปเปิดกุญแจมันยังไม่กระพริบเลย
เออเออ อะไรอ่ะ ไกด์หรือเปล่าไกด์ต้องไม่เช็คต้องไม่เช็ค นี่ไม่ทำ
ไม่ใช่ไกด์พี่ตอนนั้นเราไปกัน 5 คนผมลืมไป
พี่ยอมเรา ต้องเอากุญแจ เราต้องเอากุญแจ
ไม่ใช่ไกด์
ออมเราต้องไป
ก่อน
ไม่ใช่ไกด์แน่นอน
เอากุญแจก่อนออม
แล้วมันก็อยู่ข้างหลังตรงนั้นด้วยใครจะกล้าเอาอะ
เอางี้ป่ะ
เก็บ stamina ไว้เยอะๆแล้วก็
นับหนึ่งสองนับหนึ่งสองสามวิ่ง
เฮ้ยแป๊บนึง
วิ่งเลยวิ่งเข้าเลย
วิ่งวิ่งไปเอาแล้วกลับเลยนะวิ่งไปเอาแล้วกลับเลยนะ
เฮ้ยน้องชายน้องชายน้องชายพี่รู้แล้วเองเคยเห็นพี่ป๋องวะพี่ป๋องกับคนอวดผีอะไรเงี้ย เราต้องส่งตัวแทนไปเบรกเดี๋ยวพี่จะเป็นคนคำสั่งเอง
ไม่เคย ไม่เคยไม่
ยอมไป
<laughs>
ไปพร้อมกันเถอะไม่ต้องส่งตรงตัวแทนเลยหรอกไป
มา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 
ไปแล้ววิ่งเก็บวิ่งเลยใช่ไหมพี่เก็บวิ่งเปิดประตูแล้วก็วิ่งเลยอ่ะ
เก็บวิ่งแล้วเดินวิ่งกลับเลยนะ
เบรกเบรก
เดี๋ยววิ่งเลยนะ
เก็บวิ่งแล้วกลับเลยนะ
โอเคโอเค
เก็บแล้วต้องไปเปิดประตูต่อเลยดิพี่
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เฮ้ยเสียงหายแล้วเสียงมันหายแล้ว
โอเคโอเค
แต่มันหายแล้วแต่ตัวมันยังอยู่หรือเปล่า
เสียงมันหาย ไม่น่าอยู่ไม่น่าอยู่ในห้องเนี้ย ไม่มีตัวมันไม่อยู่เอาเลยปะนับหนึ่งนะ
วิ่งเลยวิ่งเลย
หนึ่ง มาดิหนึ่งสองสามไปเก็บเลยเก็บเก็บ
ไป เก็บไปโดนเก็บไปโดนกูลอกกูลอกกูลอก
เดี๋ยวมันยังไม่มีอะไรมันยังไม่มีอะไรเก็บเลยตอนเนี้ย
ได้คีย์ได้คีย์แล้วได้คีย์แล้วได้คีย์แล้ว
เอาอีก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 ปะ
เปิดประตูเปิดประตูพี่ประตูอยู่นี้ประตูอยู่นี้
ไปไปเปิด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 เลย เฮ้ยค่อยๆเดินค่อยๆเฮ้ย
เอาเฮ้ยเอา
เสียงอะไรอ่ะ
ประตูผมเปิดประตูอีกด้านดู
เอา เอาทางไหนเอาฝั่งไหน
ฝั่งนี้ไงเรามาฝั่งนี้ก่อน
เอาฝั่งเนี้ยเอาฝั่งนี้ก่อนนะ
เอาฝั่งซ้ายเหรอ
ขวาขวาขวา
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ฝั่งขวา
โอ้ยเสียง
มันบอกว่าอะไรอ่ะคีย์อีกแล้ว
ไม่มี อันนี้นำมา
โอ
โอ้เค
ระแวงไปหมด
ก็อยู่ข้างบนก่อน
เกี่ยว
เฮ้ย
ทีกูว่า
มัน
ติดบั๊กติดบั๊ก
อยู่ข้างบน
เกี่ยวกับคีย์อีกแล้ว
ออกไป ต่อไม่ได้ใช่ไหม
ไปได้เนี่ยไปได้
ไม่ได้ไงพี่
โอ้ยอย่าบังกันสิ
ติดกันเองเนี่ยเอ้าเดินกลับไปชี้
อุ้ย
ข้างบนผมว่าคีย์อยู่ข้างบน
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยอะไรมันมีพิมพ์อะไรอ่ะ
หายแล้ว
โอ้โห
แปลยากด้วยนะ
อะไรอ่ะ
บอกแล้วว่าให้ลงไปข้างล่าง
เอ้ถ้าอยู่เอ้ยอะไรเนี่ย
โน้ตว่ะเขาบอก
เฮ้ยถ้ามันให้ไปข้างล่างก็ต้องไปห้องนู้นก่อนเพราะเรามีคีย์
เฮ้ยเขาชื่ออะไรอ่ะ
เราไปดูห้องนู้นก่อนไหมห้องมีกุญแจ
ใช่เรามีกุญแจเนี่ย
ไปดิไปดิเปิดประตูนั้นหรือเปล่า
เพราะนี่นี่นี่กุญแจอยู่กับนี่
นี่เปิดประตูนี้
แต่ ไม่น่าจะใช่กุญแจข้างนอกเนี่ยในห้องนี้
เนี่ยเปิดประตูนี้ ก็ไปไม่ได้ก็ข้างนอกน่าจะไม่ใช่พี่ว่าน่าจะจบตรงนี้แหละ
ไม่ได้ แสดงว่า
ข้างนอกน่าจะเปิดไม่ได้
งั้นเราลงไปเลยเราคือว่าน่าจะลงว่ะ
ไอ้นี่ เมื่อไอ้ดอกแรกดอกแรกที่ออมถือเป็นดอก คีย์อะไรคีย์หนึ่งเหรอ
ใช่
ไม่ดู
ใช่ไหม
ไม่ได้ดูนั่นแหละ ไป
เพราะว่าไอ้นี่ที่นี่ถืออยู่มันเป็นคีย์สองไง
ที่นั้นเราใช้ไปแล้ว
ถ้าคีย์สองน่าจะไปต่อไป
ใจคอไม่ดีเลยทางตรงอย่างนี้
นี่ไง ลองดิ
ว่าจำสแกร์
ลงไปแล้วเหรอ
ต้องมี
ไม่บอก
ทางตรงแบบนี้
<laughs> ทำอะไรอ๋อทำอะไร
ทางตรงแบบนี้
Search for Barbie look for the key
อ้าว
พี่
ได้ปะ
เอาเลยกุญแจมันมีกุญแจต้องเปิด
สีนี่ดูห่างไกลแล้วพี่
ไม่เปิดไม่ได้ลองแล้วเนี่ยนี่เนี่ยดูนะอ่ะนี่ถือกุญแจอยู่นะ
ไม่ได้เหรอ เฮ้ยพี่คนเดียวว่ะ
เนี่ยเปิดไม่ได้เนี่ยลองแล้ว
หรอ
ขึ้นบน
อย่างเช่นแบบ เปิดประตูไปที่อื่นอะไรเงี้ยหรือเปล่า อาจจะอยู่นี่
ลองลงไปข้างล่างออมลองไปเปิดดูเดี๋ยว เปิดได้ไหม
ได้
เอ้าทำไมเปิดได้ทำไมนี่เปิดไม่ได้วะ
ตายคือตายอีไม่รู้พี่กด E หรือกดเฮ้ยทางตันเหรอ เฮ้ย
ไม่ข้างล่าง
เฮ้ยอย่าดันดิอย่าดันดิ
เฮ้ย โอ้
ล่วงนะ ล่วงเลยนะ
เฮ้ย
อ้าว
ไม่มันมีเราข้างล่างอยู่มันมีทางลงไปข้างล่างอยู่อะ
เฮ้ย ผู้ชาย
อ้าวพี่ออมลงมาแล้ว
ไม่อยู่คนเดียวอ่ะเข้ามายังอ่ะ
เดินไปดิเดินไปดิเดินไปดิ
อ้าว อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ย
โอ้โห
เอ้าทำไม
กลับบ้านได้ปะ
โอ้นี่ไงมาแล้ว
พี่กลับบ้านได้ปะ
พี่ออมอยู่นี่
เอ้าทำไมไม่เข้าอ่ะ
เสีย
อะไรไง
เบรก
มันโหลดอยู่มันโหลดอยู่
ผมว้ามาแล้วผมว้ามาแล้ว
มันต้องเดินชนเลยถึง
ผมมาแล้ว
เดินชนเลย
ไม่ทัน
แล้วดูทางดิ
เฮ้ยมืดมากไอ้เหี้ยตรงนี้มืดปะ
ไอออฟ
ไอ้แค่ทางอย่างน่ากลัว
เฮ้ย มาแล้ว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 
ไอออฟดูทางดิออฟไอออฟดูทาง
ฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงดูทางด
เห็นแล้วเห็นิแล้ว กลัวอะไรวิ่งใส่แม่งเลยมาดิมาดิ
ตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวเราก็มาเถอะครับ
วิ่งใส่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ด้านหน้า
เดี๋ยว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 เออ
ใคร
แล้วทำไมมันเห็นภาพลางๆเหมือนมีอะไรยืนอยู่นะ
เฮ้ย เอ้ยไม่น้องชายอาจจะเป็นแบบเป็นแท่นอะไรสักอย่างก็ได้นะ
ผมว่าไม่ว่ะมันสีขาวอ่ะแล้วมีตาสีแดง
ใครอ้าวนำเลย นำเลย ตาแดงใช่เหมือนสีแดงเลยอ่ะ
ตาแดง ตามันสีแดง
ไม่ตาแดงมันเป็นแน่นด้วยเป็นแบบไฟไง
อ้าวนำเลย
ก็ไฟมันอยู่ข้างหลังตรง
อ่ะงั้นนำเลย
น่า
โอ้เป็น
สี
กลัว
ตัวในรูปซากุระว่ะพี่
เออว่ะ
ก็นั่นน่ะเลยก็ดูทรงอยู่น่าจะใช่
โอ้เสียงเริ่ม
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรเสียงชัดเลย
ไม่ใช่เข้าไปยืดแล้วตัวยืดนะพี่ไม่ใช่เข้าไปแค่ตัวยืดอะ
เสียงชัดเลย
เอออะไรอ่ะ
เสียงชัดเลย
เข้าไปแค่แล้วตัวยืดอะพี่
เสียงชัดเลย
เฮ้ยเราตัวชีวิตขึ้นละไอเบรกไปดิ
เสียง เมื่อกี้ได้ยินเสียงปะ เสียงร้องอ่ะเสียงร้องไห้
เสียงร้องชัดเจนเลย
เนี่ยชัดเจน
ยอดเลย
ชัดเจนต้องไปอ่ะไม่ได้อ่ะต้องไปอ่ะมันต้องไปอ่ะ
เรื่องมันบอกมาอย่างนี้อะพี่
ไป ทำพร้อมกัน
ใช่มันต้องไปอ่ะ
วิ่งพร้อมกัน
หนึ่งสองสามไปเลย
หนึ่งสองสาม
ไปเกียร์ไปเกียร์ ไปเกียร์ว้าวตัวแดงตัวมันแดง
เอ้าไอ้เหี้ยวิ่งพร้อมกันไป
โอ้โหโอ้โหเสียงมันอย่างหลอนเลยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนไปแป๊บนึงนะขอไปเปิดไฟก่อน
ก็
โอ้โห
เฮ้ย
ปิดไฟเล่นโอ้โหยอดยอด
เสียงมันอย่างหลอนเลยโอ้โหโอ้โห
ตัวมันแดง
โอ้โห
แล้วตัวมันแดงแล้ว
ทุกคน
อุ้ยหลอนจริงหลอนจริงออม
ตามมาดิ
เดี๋ยวรอพี่สินก่อนเดี๋ยวรอพี่สินก่อน
รอด้วย ออมรอด้วย
พี่ออมอย่าพึ่ง พี่ออมพี่สินนะ
อุ้ยออม ออม
มาเถอะฟักเออกูหามึงแล้วไอ้ผีที่อ่ะ
ออมพี่สินมาแล้ว
ฮะ
ไหนวะ
เฮ้ย
หายไปไหนวะ
เฮ้ย
โอ้พี่สินวิ่งใส่
รู้
โอ้กระจอก
เพราะว่า
กระจอกกูเดินผ่านแล้ว
พี่สินวิ่งใส่
ก็ไม่ได้น่ากลัวเลยนี่หว่าก็ไม่ได้น่ากลัวเลยนี่หว่า โอ้
โอ้โห